Drop the bass.
อืม อืม
อืม
อืม ดู
ครับอ่าก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับอ่านี่คือผมในรายการ เอ็ม บี ซี เอ็กซ์ นะครับอ่าอยู่กับเกม Attack on Titan นะครับ วันนี้ก็อยู่กับใครครับผมกับเจมนะ
นี่ดูกู ดู ดูกูนี่ นี่ ดูนี่ โอ้โห สไลด์ ไม่ต้องใช้ขาเดิน ดูนี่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 ดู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  นี่ เป็นไง เป็นไง
อืม
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
ครับปิดไปเนี่ย
สุดยอดไหมสุดยอดไหมไม่ต้องใช้ขาเดินเลย
อ่า โอเคฮะ โอเคครับความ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 
ครับผม เอานี่จะไม่เปิดช่องให้เราสวัสดีใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับ นี่นะครับ นี่ ก็รู้จักกันอยู่นะครับผมไม่ต้องบอกนะว่าใครนะฮะ เอาทำไมเอาไปคุณบิวเป็นอย่างนั้นอ่ะเอาคุณบิวหลุดเย็นเย็นเคนะฮะ เที่ยมาไม่นานก็หลุดซะแล้วโอ้ เอาไงวะเนี่ยฮะ
นะครับ
เออหลุดเข้ามาใหม่เลยเข้ามาใหม่เลย มาเลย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 
คุณลูกน้อยอ่ะเจฟ
ฮะ
ลูกสองร้อยอ่ะเจฟ คุณต้องรอเจฟตายอ่ะดูถึงจะเกิด
อะไรเหรอ อ่างั้นจะจะไปวัยรุ่น อาชีพแอะ
อืม
ไอ้เหี้ยไม่งามไอ้สัส โอ้ เอาถลายไปตามเมืองเอาเลือกตัวใช่ไหมงั้นเอาเซตหนึ่งเหมือนเดิมฮะจังหวะนี้ โอเคนะครับไปไปกันเลยคุณบิวพร้อมยังฮะ คุณบิวฮะโอ้เอาลุยกันวะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะเราลุยเดี่ยวกันนะฮะจังหวะนี้โอ้กระตุกอีกต่างหากนะครับผม ไม่เล่นนานแล้วนะเกมนี้นะครับไม่ได้เล่นนานแล้ว จังหวะนี้ครับคุณบิวไม่อยู่กูโซโล่แล้วกูโซโล่คนเดียวนะฮะจังหวะนี้นะครับผมมองมองมองทำไมไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นนะฮะมอง อ่ามองมองอ่าไอสัตว์มองยังไม่เลิกไม่เลิกอ่ะเดี๋ยวจัดให้นะ อืมฟันตาเอากระตุกทำไมล่ะ กระตุกทำไมล่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหก็ลืมไปมีวิปริต เฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้ฟันคอฟันคอไปอ่ะอ่ะอ่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นเอาบิว
ยอดเลย
บิวบิวบิวตายทำไมเนี่ยบิวทำไมบิวตายเนี่ย เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะจังหวะนี้ ให้คุณบิวเข้ามาเล่นด้วยดีไหมฮะจัดไปฮะพี่น้องฮะ ทีหลังอย่าหลุดดิขอร้อง มันไม่ featuring เลยเนี่ยเอาจริงๆเลย เอาหลุดอีกแล้วอ่ะเนี่ยโอ้พระเจ้าโอ้ยหลุดบ่อยเหลือเกิน โอ้โห part นี้เราโซโล่คนเดียวก็ได้ฮะไม่เป็นไรฮะอืม ไหนดูซิว่ามีไททันกี่ตัว เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังคับ <laughs> อยู่ส่วนเกินแม่งยิงไม่ถึงเออจังไรนะฮะโอเคครับผม ขึ้นมาตรงนี้นะจ๊ะจุบุจุบุ หาไมค์แล้วฮะอืม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บิวฮะสวัสดีฮะ จะวันนี้โซโล่คนเดียวนะฮะจังหวะนี้ ฟันตาใช่ไหมแล้วก็รอจังหวะโอเคโอ้ยมีตัวเล็กตัวหนึ่งอุ้ยโอ้ โอ้พ่อตายโดนต่อยทีเดียวตายเลยโอ้ดูแม่งหน้าตาตอนตายยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนี่เนี่ย อาจจะมีเสียงไมค์ช็อตบ้างนะครับก็ขออภัยนะครับผมนะ ก็นะแม่งไมโครโฟนแม่งสุดยอดเกินนะฮะ โอเคครับผมคราวนี้เรา อุ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ตั้งแต่เปิดไมค์ไม่ได้ฆ่าเจ้าตัวเลยขอสักทีเถอะพี่น้อง ขอสักทีเถอะพี่น้องแมวนะ เล็งไปที่ท้ายทอยนะครับผม และแม่งก็ไม่ได้ก็โอ้ จังหวะนี้ เอาไงดีวะ เอายังไงดีวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะสวัสดีฮะ ฟันตาเออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยรอมันทุบรอมันทุบเออนั่นแหละจัดว่านี้ขึ้นไม่โดนอีกโอ้ยตาย คุณผู้ชมครับโอ้โหอีกแล้วโอ้ นี่คือเว็บกะระยะดีๆแล้วเนี่ยอือหือ คือแบบแม่ง โอ้ คือแม่งเอายังไงดีเริ่มมาแม่งยังไม่ทันไรกูตายสามรอบสี่รอบแล้วเนี่ย ให้กูชนะบ้างก็ได้นะเออ เอาแม่งทางนี้คงจะไม่มีแล้วฮะข้างหน้าตัวหนึ่งครับผม มีอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งฮะ คือแม่ง part นี้มาเล่นกันสองคนจึงมันนะไม่ทำไมกูโซโล่คนเดียววะเนี่ย <laughs> โอ้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับโอ้มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้มาแล้วขึ้นลูกตาขึ้นลูกตาลูกตาอืมสงสัยเราใช้แผ่นเดิมไม่ได้แล้วฮะ โอเคครับผม รอโอกาสครับผมขึ้นไปบนนี้ฮะเล็งท้ายถอยเยี่ยม มันต้องอย่างนั้น นะครับผมแหม มา ต่อไปจะเป็นตัวอะไรฮะ ไหนดูซิมีตัวอะไรบ้าง <laughs> นะฮะ โอ้ยจะมีตัวอะไรหรือก็มีแต่ไททันเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยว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 บินหากัน <laughs> จะใช้คำว่าบินเลยนะอ่าเดี๋ยวนะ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 เดี๋ยวจุดจุดจุดเอายังไม่ถึงอีกโอ้โอเคครับผมขึ้นมาบนนี้ จะเห็นได้ว่าแม่งโอ้เป็นไททันตรงนั้นตัวหนึ่งนะครับแม่งหายไปไหนหมดวะ เอาตรงนั้นก่อนแล้วกันครับสงสัยแม่งตรงนู้นมีสองตัวนะครับโกไม่ไหวพี่บิวก็หายหัวไปไหนไม่รู้นะฮะ เราก็เลยโซโล่คนเดียวแม่มเลยนะครับผมนะอืม โอเคครับ อ่านะครับผมขึ้นมาตรงนี้นะจ๊ะ อืมโอ้ยตรงนี้มีตัวหนึ่งเว้ย เยี่ยม หวานคอหมาสิครับงานนี้โอ้โหตัวเล็กซะด้วย ท่าทางจะไม่ยากครับตัวเล็ก แม่ดูมันมองดูมันมองโอ้โหไม่เคยเห็นนะ ถึงตัวมันเล็กยังไงฮะมันก็ยังใหญ่กว่าเราอยู่ดีครับผมโอเคสิบเก้าคะแนนก็ถือว่า perfect แล้วนะฮะ <laughs> สำหรับผมนะครับผม คะแนนไม่ต้องเลื่อนเลย perfect อะค่าได้ก็พอใจครับผมนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ยเอาไงดีอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงนิกมึง <laughs> ไอ้เหี้ยมันโอ้ยพ่อตาย โอ้ยแม่งเอ้ย ครับผม คือแม่งไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ <laughs> คืออยู่ดีๆไม่ดูคือแบบเอ้ยอยู่ดีๆโดนจับกินเฉยเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเชี่ยอะไรนะครับผมนะ โอเคตรงนู้นนะฮะ สุดปลายทางครับนะฮะ ไปสนามมอเตอร์เวย์ครับผม เดี๋ยวตรงนี้ขึ้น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 กดรัวๆเลยกดรัวๆเลยกดรัวๆเลยเออมันมาแล้ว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 โอ้โหดูหน้าหน้าหน้าดุซะด้วย เออโอเคครับผมเอาจะติดติดอะไรละเอาเอา bug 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 เอา bug ไอ้เหี้ยเกมแม่ง bug เอาเอาไอ้เหี้ยเกมเกมแม่ง bug เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมันปักอยู่อย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว เดี๋ยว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  เอาเอาโอเคครับเก็บเรียบร้อยครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหอุ้ยโอ้โหโชคดีมากที่ไม่ตายโอ้โหนี่คือเป็นปาฏิหาริย์ครั้งแรกนะครับเนี่ย อือหือพี่บิวก็ยังไม่มานะครับสงสัยแม่ง part นี้ก็ต้องโซโล่คนเดียวจริงๆใช่ไหมเนี่ยโอ้พระเจ้า มองมองทำไมมองทำไมโอ้ยเดี๋ยวโอ้ แม่งเอ้ย ไม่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 มีโอกาสเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห มาละ คือแบบไม่ได้เล่นนานนี่คือฝีมือด้อยไปมากเลยนะฮะจังหวะนี้ครับผม นี่กูครับผมคนเดียวด้วยนะฮะถ้าทางจะบ้าจริงๆนะฮะในกูเนี่ยนะฮะ ให้ถอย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 หันมาถ่ายมาทำไมแล้วโอ้ย โอเคฮะโอเคฮะเราอยู่ในระดับที่ perfect นะครับผม perfect โอเค perfect ละอืมเจ็ดร้อยห้าคะแนนครับผมเป็นไปบ่ได้ครับแต่เป็นไปแล้วนะครับผมอือ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับบักตัวสูงไม่เกินตึกนะครับผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับตั้งชื่อให้เขาแล้ว <laughs> ตั้งชื่อให้เขาก็แล้วกันนะครับเขาชื่อว่าอ่า เอ่อโซบิ <laughs> ชื่อเหมาะดีไหม <laughs> โซบิโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซบิยายาโซบิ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 เดี๋ยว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 ใจเย็นเอากูบักบักบักมานี่ได้ไงเนี่ยเอาเอาเอา เอา ไอ้เหี้ยอะไรวะคุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหม ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆแม่งทะลุผ่านบ้านตายเลยโอ้โหพระเจ้า ได้เกิดอาการบั๊กพิเศษครับคุณผู้ชมครับ ถ้าทางจะมาเป็นเอ่อเป็นเป็นจากไม้ไม้ช็อตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ที่รู้คือเราไม่ไปทางซ้ายแล้วฮะจังหวะนี้เราไปทางอื่นบ้างนะครับ เพื่ออ่าเพื่อคุณผู้ชมอาจหลายๆคนอาจจะเบื่อนะครับผมว่าผมทำไมไปทางซ้ายอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวหาไททันก่อน คือไม่ต้องหาหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นวิปริต คือแบบแม่งตายตลอดเลยอ่ะโอ้ เครียดนะเครียด เครียดจริงนะครับพี่บิวก็หายตัวไปนะครับ ยังไม่มีวี่แววการปรากฏตัวของเขานะครับผมวิปริต สิบสองนาฬิกาคุณผู้ชมครับโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออ เออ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  <laughs> ทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห สองสามตัว โอ้โหสี่ฮะสองกี่ตัววะเนี่ย โอ้โหมึงปสนามหลวงอะไรกันเนี่ยเอาเมื่อกี้โอ้โหกระโดดได้กระโดดได้ไงอือหือ โอ้โหเดี๋ยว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  อือหือกี่ตัววะเนี่ยวิปริตวิปริตตัวหนึ่งนะเนี่ย ดูดิดูโอ้โหฟันขาวยังจะใช้คอเกตมาไปแล้ว อือหือคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ฮะคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้โอ้โห ไม่รู้ว่าจะคิวตัวไหนคือแม่งตายอยู่ดีอะฆ่าตัวหนึ่งได้ก็ตายอีกตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่งฆ่านะฮะ อุ้ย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 วืดวืดเอา โอ้ โอ้ย แม่งเอ้ย คือ part นี้นี่แม่งมาตายให้คุณผู้ชมดูใช่ไหมเนี่ยแม่งโอ้ไม่เคยฆ่าได้สักตัวฆ่าได้สองสามตัวฮะคุณผู้ชมฮะ ด้วยสกอร์อันน้อยนิดของเรานะครับผมอุ้ยตรงนู้นมี mohawk โอ้ ให้ตายซิโรบิน ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาทำไมปีนไม่ได้เอา โอ้โหมีผมขาวนั่งอยู่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิปริตเดี๋ยวจัดการวิปริตก่อนก็ได้คุณผู้ชมฮะเฮ้ยใครโทรมาวะเนี่ย <laughs> โอเคครับอืม เอาเอาเหนื่อยซะแล้วเหรอ โอ้โหเดี๋ยวมันจะล้มทับเราฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นไปก่อนเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายนายนายใจเย็นนะใจเย็นนะหน้าตาออกจากน่ารักนายใจเย็นยียีฟันทำไมเออนอนลงไปอย่างนั้นแหละ เสร็จหมาครับคุณผู้ชมงานนี้เสร็จหมาเสร็จหมาเรียบร้อยนะครับผมเอาลุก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 ไปจากตัวคุณสักทีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนู้นตัวนึง เออ โอ้โหเฮียเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยอุ้ยไอ้อะไรโอ้โหเกมไม่เกิดอาการบั๊กจริงด้วย เป็นครั้งแรกนะครับที่เล่นเกมนี้แล้วแม่งเสือกบั๊กเลยครับผมมาครับจังหวะนี้ล้มล้มไปแล้วฮะฟันคอท้ายถอยอือได้แล้วได้แล้ว อีกตัวนึงตัวนึงอยู่ตรงนี้เอาหายไปไหนวะ <laughs> หรือว่าเมื่อกี้กูหลอน เป็นด้อยแล้ววะเนี่ยเปลี่ยนดาบก่อนนะครับเดี๋ยวแม่ง เปลี่ยนไม่ทันนะครับผม ถ้าคราวนี้กูตายนะแม่งโอ้โหกูนี่ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้ว <laughs> ไม่ได้เตรียมมาโทษทีฮะ โทษทีฮะไม่ได้เตรียมมุกมาครับ เล่นไปก็แม่งไม่รู้ว่าจะมีใครหานะฮะ อ๋อมันใช้แก๊สได้ด้วยนี่วะเนี่ย <laughs> แล้วแม่งทะลึ่งไม่ใช้ โอเคครับผมแดงข้างหน้าครับผมพักเหนื่อยอยู่ด้วย ต้องเช็คความปลอดภัยด้วยนะฮะเนี่ยเผื่อว่ามีตัวอื่นตัวอื่นอยู่รอบๆนะฮะไม่มีใช่ไหมครับ มองมองมองอย่างนี้ก็โอ้โหเดี๋ยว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  ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ครับใจเย็นครับพี่ครับโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น you know ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเป็นไปโอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยฆ่าได้ไงวะโอ้ยเชี่ยโคตรฟุกอะ โอ้โห เดี๋ยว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  จังหวะนี้ครับเหลือไททันเจ็ดตัวครับผมนะนี่มันมันน่าดีใจมากเลยฆ่าได้สามตัวแรกนี่แบบโอ้โหรู้สึก เอ่ออิ่มจิตใจนะครับนะโอเคเหลือ <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้มาละ จะเอายังไงกับมันดี <laughs> เอาละ <laughs> รู้สึกลังเลนะครับที่จะฟันมันนะครับเนี่ยแต่ก็ต้องทำนะครับเพื่อความอยู่รอดของเรานะครับผมฟันฟันฟันหน้าเอออย่างไรอย่างไรโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องแมวพี่น้องแมวโอ้โหลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย ทุบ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 อ่าขึ้นถอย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 เลยถอยถอยอือหือวุดวุดเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโคตรเสียวเลยเมื่อกี้นายนายนายใจเย็นนะนาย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 โอเคนะเราเราโอเคเราเป็นมิตรต่อกันนะทุบทำไมนาย เดี๋ยวเดี๋ยวนายเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนต้องมีสตินะฮะเนี่ยจะฆ่าไททันตัวหนึ่งเนี่ย เอ้ยโอ้โหฟันลูกตาโอเคครับผมเอ้ยเดี๋ยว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 มึงจะมึงจะทุบใช่ไหมอืม โอเคครับผมมึงอย่าหันมานะอย่าหันมานะขอโอกาสขอโอกาสฟันเยี่ยม มีดพังพอดีครับแก๊สจะหมดแล้วอะเดี๋ยวไปเติมก่อนก็ได้ฮะ แก๊สรู้สึกว่าจะอยู่ตรงตรงไหนวะ ตรงไหนวะเนี่ย อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก็อาจจะมีเสียงไมค์ช็อตบ้างนะครับเสียงตอนผมพูดอาจจะมีเสียงไมค์ช็อตอะไรงี้บ้างก็ขออภัยด้วยนะฮะแม่งไม่รู้เป็นด้อยอะไรนะฮะแม่งเสียงออกมาได้ไงไม่รู้นะฮะ ก็ขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับผมนะแม่งไม่รู้ว่ามันเป็นด้อยไหนนะครับ นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเติมแก๊สก่อนนะครับแก๊สเหลือครึ่งถังเลยฮะจริงๆต้องต้องขีดแดงก่อนนะถึงจะไปเติมนะฮะแต่ว่าเรา ทะลึ่งมาเติมก่อนนะฮะไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเหมือนกันนะครับผมก็ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ ช่วงนี้แม่งก็เริ่มเป็นด้อยแล้วครับผมนะครับพรุ่งนี้ก็มีสอบด้วยนะฮะยังไม่นอนอีกครับตอนนี้เวลาประมาณ สี่ทุ่มแล้วนะฮะ ก็นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> นะเดี๋ยวดูเวลากันถ้าคุณผู้ชมจะได้ดูก็จะได้ดูวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับผมนะ ก็นะครับคลิปนี้อัดวันที่สิบแปดนะครับแต่ว่าจะลงวันที่สิบเก้านะครับอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเจอเจอโจทย์อีกแล้วเจอโจทย์อีกแล้วโอ้โหมึงมึงยังยังมาทำไมเว้ยจะมาทำไมมาแม่งเสียเลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวจัดการไททันตัวอื่นก็ได้ฮะเดี๋ยวค่อยมาจัดการมันนะฮะวิปริตนี่ไม่อยากจะยุ่งเลยนะฮะ เอาจริงนะไม่อยากจะยุ่งเอามีไททันนั่งอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งด้วย ชิบหายเลยฮะคุณผู้ชมครับชิบหายแล้วฮะ แม่งมีเบิ้ลแน่เลยงานนี้ โอเค อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หาตามซอกตามมุม เดี๋ยว ไม่มีนะฮะเนี่ย จะมีก็แต่ตรงนู้น เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวบินหาดูก่อนไม่ไม่มีเลยนะ ที่โบสถ์กลางมีไหมไม่มีนะไม่มี หรือว่าแม่งอยู่นอกกำแพงกันวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน ออกมาเดี๋ยวรู้เลยฮะเดี๋ยวรู้เลย โอเคครับเดี๋ยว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  มีไหมมีไหมมีไหมไม่มีนี่หว่า โอ้โห เดี๋ยวขึ้นตึกก่อนครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขึ้นขึ้นไงวะ เออขึ้นงี้ อืมอืมเออขึ้นมาวันนี้ฮะจะได้เห็นทั่วถึงฮะจะได้เห็นทุกซอกทุกมุมในแมปครับผมโอ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหอยู่กลางกลางเมืองเราสลิดไม่เห็นโอ้โหตรงนี้ก็มีชิบหายแล้วฮะ โอ้โหจอดจอดจอดทันครับผมจอดทันโอ้โหมาแล้ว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 จังหวะนี้มาแล้วมาแล้วตาจุดซะด้วยครับคุณผู้ชมครับ อ้าวเฮียแล้วเฮียแล้วเดี๋ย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 วโอ้โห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 ไม่น่าเชื่อว่าจะรอดมาได้อือทั้งก่อนหน้านี้โดนแดกไปนานแล้วเนี่ย นายใจเย็นนะเราเป็นเพื่อนกันนะคุยกันดีๆคุยกันดีๆฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเลยไปไหนแล้วโอ้ยตายละโอ้โห ไททันเหลือหกตัวฮะคุณผู้ชมฮะ โอเคฮะถ้าเกิดเราฆ่าตรงนี้ก็จะได้ห้าตัวนะฮะตอนนี้ อ่า เอ้ยเอ้ยไหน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะดีๆฮะแล้วก็โซโล่แม่งเลยฮะ เอาทำหน้าทำหน้าได้อีกเอ้ยทำหน้าลิงทำหน้าลิง ทำหน้าลิงอ่าดูมัน ฟันตาโอเคเข้าตากรรมการเดี๋ยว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 โอเคครับ รอจังหวะดีๆฮะแล้วแม่งหย่อนเลยฮะ ฟันให้ถอยฟันให้ถอยไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย ตาย ไอ้เหี้ยมันตายโอ้โดนแดกไม่น่าเชื่อ ว่าจะโดนอีอีดอกนี่แดกโอ้โหดูฟันมันหน้ามันโคตรฟินเลยสิท่า แหมดีจริงเลย ก็มาเกิดอีกทีหนึ่งนะฮะ เนี่ยมันก็เสือติดตัวเหมือนเดิมด้วยโอ้โหถ้าคราวนี้กูโดนกินอีกทีนี่กูเลิกนะกูเลิกกูเลิกเล่นเนี่ยอืมไม่ไหวแล้วนะฮะ โอเคนั่งตรงนี้ตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะนั่งทำไมนะครับตกงานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เพิ่งถูกแฟนทิ้งมาหรือเปล่าฮะโอ้ตัวเบลเลอร์เลยตัวนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาโอกาสดีๆตั้งหลักก่อนได้ไหมให้โอกาสตูตั้งหลักก่อนได้ไหมเออแล้วค่อยมาไฟกันดูตามันมองนี่โอ้โห โอ้โหตาช่างหวานแหววเหลือเกินตาช่างโปร่งใส น่ารักกุกิกุกิกิกุอาโนเนะจุบุจุบุนะฮะ มองมองทำไมอ้าวอ้าวโอเคครับได้ได้แล้วฮะได้แล้วฮะ ถ้าเราเล็งท้ายทอยมาได้จากจุดนี้นะฮะ จุดนี้ฮะเล็งท้ายทอยครับผมฟันครับฟันฟันไม่โดนนี่ฮะคุณผู้ชมฮะแม่งไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร อ้าววันดีอีกทีนึง โอเคครับโอ้โหเชี่ยเมื่อกี้คิดว่าจะตายแล้วนะเนี่ย โอเคครับผมเล็งดีๆฮะ ฟันเรียบร้อยสิบคะแนนก็เก็บครับผม อืม จำได้ตรงนี้มีตัวหนึ่งเอาไม่มีเหรอวะ เอ้าแล้วไปไหนกันหมดอ่ะ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยู่ไหนกันจ๊ะอยู่ไหนกันจ๊ะเออ คือแม่งจะอยู่หลังตึกนั่นแหละส่วนใหญ่นะฮะแต่เราสลิดไม่เห็นเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะพี่บิวก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลยนะฮะแม่งให้กูโซโล่อยู่คนเดียว นะครับผมไม่รู้ว่าแม่งมาทำไมว่าตอนแรกนะฮะ ถ้าเกิดว่าพี่บิวมาดูคลิปนี้ก็ขออภัยนะที่พูดอย่างนั้น นะครับ <laughs> โอ้ย เอ้ยเจอแล้วหัวเหลืองตรงนู้นเลยนะฮะหัวเหลืองตรงนู้นเลย เราไม่รีรอฮะเราจะไปตายคุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วเราก็จะได้ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าไม่แน่ครับผมมีบุญพอผมอาจจะรอดนะครับเฮ้ยหวัดดี หวัดดีเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหหน้าตา ลีออนแคนเนดีนี่มันคนดังนี่ว่าอืมไปเป็นไททันด้วยหรือแม่ง หาโอกาสนะคุณผู้ชมต้องหาโอกาสเล็งท้ายทอยมันให้ได้ฮะ หาโอกาสนะคุณผู้ชมครับต้องหาโอกาสนะครับผม มาแล้วมาแล้วนายนายลีออนใจเย็นนะลีออนลีออนใจเย็นๆนะลีออนเรารักนายนะเราเป็นญาติกับจิววาเลนไทน์นะห่างๆอย่างนวลนี่มันเกี่ยวอะไรกับลีออนวะเนี่ย <laughs> อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วฟันท้ายทอยเยี่ยมสี่ร้อยคะแนนลีออนลาก่อนเพื่อน ลาก่อยเนี่ย <laughs> เฮ้ยตรงนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งกำลังซอยยิกยิกเลยนะฮะจังหวะนั้นจังหวะนี้เออ จังหวะนั้นนะ <laughs> มันเกือบจะพูดว่าจังหวะนั้น <laughs> นะ ช่วงนี้เป็นไรไม่รู้ฮะลิ้นพันนะครับไมค์ก็ช็อตด้วยนะครับอืม ก็ต้องยอมรับความเป็นไปนะครับผมนะ สำหรับคนที่ทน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 ได้ก็ทนนะคนที่ทนไม่ได้ก็ขออภัยนะครับผมนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหแม่ง ตัวมึงแบบพอดีกับซอกตึกมากเลยสูงพอดีเด้เลยนะฮะ อ้าวพี่บิวมาแล้ว <laughs> อ เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออเอาเอาอุ้ยอ่ะ คือแม่ง ตายมากี่รอบแล้ววะเนี่ยโอเคครับคุณผู้ชมครับแม่ง อย่างที่พูดไปฮะถ้าตายทีนี่เลิกเล่นนะฮะ เอาเพื่อเป็นกรณีพิเศษจัดอีกหนึ่งตาแล้วกันนะฮะเผื่อว่าคุณยังไม่อิ่มหนำสำราญกันนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยว อ่าจัดดอกหนึ่ง นะครับโซโล่อีกทีหนึ่งนะฮะนั่งทีเดียวสองตัวเลยนะฮะ อืม ทรงผมจะหล่อไปไหน นะครับ ทรงผมมึงจะหล่อไปไหนมาโหมาทีนี่สามสี่ตัวเลยนะฮะสามพี่น้องกันเลยทีเดียว โอ้โหมามามองมอง <laughs> มองกูเป็นสัตว์เลี้ยงเลยโอ้ ไปดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับแม่ง <laughs> รอจนกว่ามันจะแยกกันนะฮะแล้วค่อยจัดการฮะ เราก็มีคนเดียวด้วยนะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนาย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 ใจเย็นใจเย็นนายได้แดกทุกคนแน่นอนถ้านายจับเราแดกได้อะ โอ้โหตรงนู้นก็มีฮะทำไมแม่งอยู่รวมกันเยอะยังวะ เฮ้ยอยู่กันห่างๆก็ได้ทำไมมันขาดความอบอุ่นนี่ไงโอ้โหเดินมาทีนี่ รักกันมาก โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาหมดการแข่งขันลงแล้วนะครับนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับคนใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับแล้ววันนี้แม่งพี่บิวปล่อยกูแม่ง <laughs> โซโล่คนเดียวอีกโอ้กูไม่ไหวแล้วนะครับก็ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมนะครับก็ goodbye ครับ นะ